หนุ่มกรรชัยโผล่คอมเมนต์เบียร์ เดอะวอยซ์ หลังยอมรับภาพหลุดใครเป็นคนทำ เรียกได้ว่าล่าสุดเบียร์ เดอะวอยซ์ นั้นก็ได้ออกมาร่ายยาวยอมรับคลิปหลุดเป็นตัวเองจริง รู้ตัวคนทำแล้วเป็นฝีมือแฟนเก่านอกวงการ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าเบียร์ขออธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ขอโทษด้วยที่ออกมาเคลื่อนไหวช้า เนื่องจากต้องให้เวลากับการทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะไม่ให้มีผลต่อรูปคดี หรือการดำเนินการของตำรวจ กับการรับรู้เรื่องราว ช่วงหลายๆวันก่อนหน้านี้เบียร์ได้รับข้อความว่ามีคนนำภาพของเบียร์ไปขายทางแอปพลิเคชันหนึ่ง ซึ่งในครั้งแรกที่เห็นข้อความก็ไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก เพราะคิดว่าเป็นมิจฉาชีพหลอกให้กดลิงก์ แต่หลังจากนั้นก็มีข้อความเข้ามาด้วย ใจความเดียวกันอีกครั้งหลายๆ ครั้ง และหลายช่องทาง รวมไปถึงอีเมลส่วนตัวด้วย ซึ่งภาพดังกล่าวนั้นมีมูลค่าสูงถึง 96,000 ถึง 105,000 บาท วงเล็บ ราคาภาพอย่างเดียวไม่ใช่คลิป การตรวจสอบยืนยัน วันนี้เบียร์ได้ดูภาพและคลิปทั้งหมดแล้ว จะขอบอกทุกคนว่าภาพและคลิปดังกล่าวเป็นเบียร์เองจริงๆ และเบียร์รู้ว่าใครเป็นคนทำ หลังจากที่มีคนช่วยหาภาพมาให้ดูเบียร์เองก็รู้ได้ในทันทีว่าสถานที่และช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นตอนคบหากับใคร ซึ่งในภาพนั้นค่อนข้างที่จะชัดเจน และปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใช่ตัวเองค่ะ ดังนั้นไม่ต้องนำภาพไหนมาปะติดปะต่อหรือเปรียบเทียบกันอีกแล้ว นั่นเบียร์เองยอมรับตรงนี้เลยบุคคลที่ถ่ายสถานที่ในคลิปและภาพส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่บ้านหลังเก่าของเบียร์ช่วงประมาณปี 2020 บุคคลที่ถ่ายภาพคือแฟนเก่าของเบียร์เอง เป็นคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงในวงการเกม หรือวงการเพลง หรือว่าวงการบันเทิงเลย ดังนั้นเบียร์อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งโจมตีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ต้องขอโทษทั้งท็อปหวาน้อยหายและพี่คัตโตะด้วย ที่ทำให้เดือดร้อนโดนต่อว่าให้เสียหายความรู้สึกต่อเรื่องนี้ เอาจริงๆในตอนนั้นเบียร์คิดว่าเรื่องการถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปนั้นเป็นเรื่องของรสนิยมเฉพาะบุคคล ซึ่งเป็นการตกลงยินยอมของสองคน ในขณะนั้นเพียงแต่ภาพบางภาพที่หลุดออกมา เป็นการแอบถ่ายที่ไม่ได้รู้ตัว รวมๆกันอยู่ด้วย และล่าสุดผู้ประกาศข่าวช่องดังอย่างหนุ่มกรรชัยนั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์เบียร์ เดอะวอยซ์ หลังยอมรับภาพหลุดใครเป็นคนทำ โดยคนนั้นได้เข้ามาให้กำลังใจว่าชื่นชมน้องจากใจครับ น้องเข้มแข็งมาก พี่เป็นกำลังใจให้นะครับน้องเบียร์